สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube AutoBang Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่เรามุ่งมั่นนำเสนอข้อมูลรถยนต์เจ๋งๆ ให้กับคุณแบบตรงไปตรงมาและสนุกสนาน ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวรถยนต์รถใหม่รถไฟฟ้า หรือไอเดียรถคอนเซปต์สุดล้ำเราขอเชิญชวนให้คุณกด Subscribe ช่องของเรานะครับการ Subscribe ของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับทีมงาน AutoBang Review ช่วยให้เราสร้างเนื้อหาคุณภาพดีๆต่อไปได้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มรีวิวกันเลย เสียงดนตรีตื่นเต้นขึ้นฮุกเริ่มต้น ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าคุณกำลังขับรถตู้คันเล็กๆ สีน้ำเงินเข้มสุดเท่หลังคาเปิดขึ้นเป็นเต็นท์อัตโนมัติ มีแผงโซลาร์เซลล์ทำงานเงียบๆผลิตไฟฟ้าให้คุณใช้ในป่าลึกหรือชายหาดส่วนตัว โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแพงๆ หรือรถใหญ่บึ้งตึงแล้ว ถ้าบอกว่ามันคือรถจากแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องราคาถูกแต่คุณภาพดีอย่าง Dacia ล่ะ ใช่แล้วครับ ในวิดีโอวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งจินตนาการของ สองพันยี่สิบหก Dacia Ultra Wander แคมเปอร์แวนโมเดิร์นที่ผมฝันขึ้นมาเอง มันคือรถคอนเซปต์สมมุติที่ผสมผสานความเรียบง่ายแบบ Dacia เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับสายแคมปิ้งตัวจริง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่พาครอบครัวหรือเพื่อนฝูงไปผจญภัยโดยไม่ต้องเสียเงินเป็นล้านล้านอยู่แล้ววิดีโอนี้คือของคุณเลย อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะนี่คือไอเดียที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณคิดถึงการเดินทางแบบอิสระตลอดไป ก่อนอื่นเลยครับผมต้องย้ำให้ชัดเจนว่านี่คือเนื้อหาแบบสมมุติล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลจริง หรือประกาศอย่างเป็นทางการจาก Dacia แต่อย่างใดมันคือไอเดียส่วนตัวของผมจากช่อง AutoBang Review ที่อยากนำเสนอให้คุณได้เห็นภาพรถแคมเปอร์ในฝันที่เข้าถึงได้ง่าย ผมใช้จินตนาการผสมกับเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อสร้างสรรค์ Dacia Ultra Wander ขึ้นมาถ้าคุณชอบไอเดียแบบนี้แชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ แล้วเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย มาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับจากภาพที่คุณเห็นมันคือรถตู้คอมแพคขนาดกระทัดรัด ยาวประมาณ สี่จุดห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร สูง หนึ่งจุดเก้า เมตร เมื่อหลังคาปิดแต่พอหลังคาเปิดปุ๊บ สูงพุ่งไป สองจุดแปด เมตรเลยทีเดียวสีตัวถังหลักคือน้ำเงินเข้มเมทัลลิกที่ดูเท่และทนทาน เหมาะกับการขับลุยทุรกันดารกรอบล้อและกันชนล่างเป็นสีดำด้าน ผสมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วลาย ห้ากงที่ดูแข็งแกร่งแต่ไม่หนักเกินไป ด้านหน้ามีกระจังหน้าแบบ Y แบบใหม่ของ Dacia ที่มีแถบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light รูปตัว Y สีขาวสว่างไสวดูโมเดิร์นสุดๆ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี Adaptive ที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะกลางคืนมืดสนิทหรือขับฝนตกหนัก มันก็สว่างจ้าแต่ไม่บอดตาด้านข้างมีหน้าต่างบานใหญ่สี่บานพร้อมกระจกกันรอยขีดข่วนแบบพิเศษที่ทนต่อฝุ่นและกิ่งไม้ในป่า และที่เด็ดสุดคือหลังคา pop-up tent แบบอัตโนมัติเปิดได้ใน สามสิบ วินาทีด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าผ้าใบเต็นท์เป็นแบบกันน้ำกัน ยู วี และมีหน้าต่างตาข่ายกันยุงด้านนบมีแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อย วัตต์ติดตั้งเรียบร้อย ผลิตไฟฟ้าได้วันละ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงเพียงพอสำหรับชาร์จแบตเตอรี่และอุปกรณ์ในรถ ผมจินตนาการว่ารถคันนี้ขับง่ายเหมือนรถตู้ทั่วไป แต่มี ground clearance สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรเหมาะกับถนนลูกรังหรือเนินเขาเล็กๆ ไม่ใช่ออฟโรดสุดโหดแบบจิ๊บแต่พอให้คุณไปแคมปิ้งในที่ที่คนอื่นไปไม่ได้ ด้านท้ายมีประตูบานเลื่อนกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร เปิดง่ายด้วยระบบไฟฟ้าแบบ keyless และมีบันไดพับเก็บอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู ผมคิดว่าดีไซน์แบบนี้ทำให้ Dacia Ultra Wander ดูเป็นรถแคมเปอร์ที่เรียบหรูแบบชาวบ้าน ไม่ฟุ่มเฟือยแต่ใช้งานได้จริงราคาที่ผมฝันไว้คือเริ่มต้นแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ถูกกว่ารถแคมเปอร์ญี่ปุ่นหรือเยอรมันเกือบครึ่ง แต่วัสดุภายนอกใช้โพลีคาร์บอเนตผสมไฟเบอร์กลาส ทนทานต่อการกัดกร่อนจากทะเลหรือภูเขา ถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดใหญ่เกินไป คันนี้คือคำตอบครับลองนึกภาพขับมันไปอีสปอร์ตหรือทะเลอันดามันสุดยอดไปเลย ต่อมาเรามาพูดถึงเครื่องยนต์และสมรรถนะกันบ้างครับ ในฐานะรถคอนเซปต์ปี สองพันยี่สิบหก ผมให้ Dacia Ultra Wander ใช้ระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบชาร์จ ผสมมอเตอร์ไฟฟ้า สี่สิบแปด โวลต์ให้กำลังรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นหลักแต่มีระบบ เอ ดับเบิลยู ดี Optional สำหรับสายลุยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือ ซี วี ที ที่นุ่มนวลช่วยประหยัดน้ำมันเหลือเชื่อทางไกล ยี่สิบ กิโลเมตร ลิตรในเมือง สิบห้า กิโลเมตร ลิตรถ้าขับแบบไฮบริดเต็มสูบสามารถลุยออฟโรดเบาๆได้ ห้าสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย แบตเตอรี่หลัก สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จจากโซล่าหรือปลั๊กบ้านได้เต็มใน สี่ ชั่วโมง และระบบ Regenerative Braking ที่เก็บพลังงานตอนเบรกช่วยยืดระยะทางได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ผมชอบตรงที่มันไม่ใช่ อี วี เต็มตัวเพราะ Dacia เน้นความเรียบง่ายแต่ก็ตอบโจทย์โลกสีเขียวถ้าคุณขับจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร ค่าใช้จ่ายไม่เกิน หนึ่งพัน บาทแถมยังเงียบสนิทไม่รบกวนธรรมชาติรอบตัว ระบบช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ ปรับความนุ่มแข็งได้ผ่านแอปมือถือ ช่วยให้ขับนุ่มในเมืองแต่แน่นหนึบตอนลุยทางขรุขระ เบรก เอ บี เอส บวก อี บี ดี บวก อี เอส พี มาตรฐานพร้อม Hill Descent Control สำหรับลงเนินชันและ Tire Pressure Monitoring ที่แจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอรถด้านความปลอดภัยผมใส่ เอ ดี เอ เอส เต็มรูปแบบ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Detection และ Automatic Emergency Braking ที่ตรวจจับคนเดินถนนหรือสัตว์ป่าได้แม้ในที่มืด ด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์อุลตราโซนิกรอบคันสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กมันปลอดภัยสุดๆ ผมจินตนาการว่าถ้าขับตอนกลางคืน ระบบไฟจะสแกนทางข้างหน้าและปรับโฟกัสให้ชัดเจนโดยไม่บอดตารถสวนมา นี่คือสมรรถนะที่ทำให้ Ultra Wander ไม่ใช่แค่รถแคมปิ้งแต่เป็นรถอเนกประสงค์ที่ขับสนุกทุกวัน ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย การออกแบบภายในสำหรับแคมปิ้งครับ เปิดประตูเข้าไปคุณจะเจอห้องโดยสารกว้างขวางสำหรับ สี่ถึงห้า คนที่นั่งด้านหน้าเป็นเบาะคู่ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางวัสดุหนังสังเคราะห์ผสมผ้าลินิน ทนทานและระบายอากาศดีไม่เหนียวตัวตอนอากาศร้อนด้านหลังเบาะแถวที่ สอง พับเก็บได้แบนราบ กลายเป็นพื้นเตียงยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรสบายสำหรับคู่รักหรือครอบครัวเล็ก พื้นที่เก็บของใต้เบาะมี ห้าร้อย ลิตรเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือจักรยานพับได้ หลังคา pop-up ไม่ใช่แค่เต็นท์แต่มีช่องทางขึ้นบันไดในตัวและพื้นที่นอนชั้นบนสำหรับ สอง คนพร้อมที่นอนโฟม memory foam หนา สิบ เซนติเมตร ที่กันความชื้นผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากนอนดูดาวบนหลังคา โดยไม่ต้องกังวลเรื่องฝนเพราะมีระบบกันน้ำอัตโนมัติ ส่วนครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครัน เตาไฟฟ้า induction สองหัวต่อจากแบตเตอรี่ได้ซิงค์น้ำจิ๋วพร้อมปั๊มน้ำ ยี่สิบ ลิตร และตู้เย็นคอมเพรสเซอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรที่กินไฟน้อยแช่เย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กมีตู้เก็บของแบบ modular ที่ถอดประกอบได้ปรับเป็นชั้นวางเครื่องปรุงหรือที่แขวนเสื้อผ้าได้ตามใจ โต๊ะพับติดผนังทำจากไม้รีไซเคิล รับน้ำหนักได้ ยี่สิบ กิโลกรัม พอสำหรับกินข้าวหรือเล่นไพ่กับเพื่อนๆห้องน้ำ ใช่ครับมีห้องน้ำเคลื่อนที่ขนาดกระทัดรัด ฝักบัวอาบน้ำจากถังน้ำร้อนพกพา สิบ ลิตรกล่องส้วมเคมีแบบพับได้ และกระจกเลดที่มีไฟส่องสว่างในตัวทุกอย่างออกแบบให้ประหยัดพื้นที่ แต่ใช้งานสะดวกเหมือนอยู่บ้านผมจินตนาการว่าตอนเช้าคุณตื่นมาเปิดหลังคาดูดอากาศบริสุทธิ์แล้วชงกาแฟจากเครื่องชงมินิที่ต่อ ยู เอส บี ได้มันคือความสุขแบบเรียบง่ายที่ Dacia ทำได้ดีที่สุด ระบบเทคโนโลยีใน Ultra Wander คือจุดเด่นที่ผมใส่ใจมากครับ แผงหน้าปัดเป็นดิจิตอลคลัสเตอร์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่แบตเตอรี่โซลาร์และแม้แต่สภาพอากาศข้างหน้าหน้าจอกลาง เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบ Wireless ต่อจากสมาร์ทโฟนได้ทันทีมี Navigation Offline ที่ดาวน์โหลดแผนที่ได้ล่วงหน้าสำหรับคนที่ไปป่าลึกไม่มีสัญญาณ ระบบ Smart Home Integration ด้วย ควบคุมไฟเลดในรถแอร์และเตียงผ่านแอป Wander App ที่เชื่อมต่อบลูทูธหรือ Wi-Fi จากแผงโซล่าเสียงเพลงจากลำโพง หก ตัว Harman Kardon Mini ที่ให้เบสหนักแน่นเหมาะกับฟังเพลงร็อกขณะขับทางไกล และระบบ Voice Command ในภาษาไทยอังกฤษเช่น Hey Dacia เปิดหลังคา หรือหาที่แคมปิ้งใกล้ที่สุด มันฉลาดพอที่จะแนะนำจุดจอดรถปลอดภัยจากฐานข้อมูลชุมชนผู้ใช้ Ultra Wander ผมคิดว่าถ้าคุณเป็นสายเทคโนโลยีแต่ไม่อยากจ่ายแพง นี่คือรถที่balance ดีที่สุดแบตเตอรี่หลัก สิบสอง วี หนึ่งร้อย อา สำรองไฟได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง สำหรับแคมปิ้งแบบไม่เสียบปลั๊กและ ยู เอส บี พอร์ต หก ช่องบวก เอ ซี Inverter สามร้อย วัตต์ สำหรับชาร์จแล็ปท็อปหรือโดรน มาพูดถึงการใช้งานจริงกันบ้างครับ สมมุติคุณวางแผนทริปแคมปิ้ง สาม วัน สอง คืนเริ่มจากโหลดเสบียง อาหารแห้งเสื้อผ้าอุปกรณ์เดินป่าหมดพื้นที่เก็บของ ไม่ต้องห่วงเพราะ Ultra Wander มี roof rack พับได้รับน้ำหนัก ร้อย กิโลกรัม สำหรับจักรยานหรือกระเป๋าเต็นท์สำรอง ขับออกจากเมืองระบบ navigation นำทางไปเส้นทางประหยัดน้ำมันที่สุด ระหว่างทาง หยุดพักที่จุดชมวิว เปิดหลังคา pop-up แล้วปีนขึ้นไปนั่งจิบกาแฟมองพระอาทิตย์ตกดินตอนกลางคืนจอดรถในป่าระบบ alarm แบบ motion sensor ตรวจจับสัตว์หรือคนแปลกหน้าแจ้งเตือนมือถือทันที ภายในรถแอร์จากแบตเตอรี่ทำงานเงียบๆช่วยให้หลับสบายเช้าวันต่อมาอาบน้ำจากฝักบัวร้อนที่น้ำมาจากโซลาร์ฮีเตอร์ทำอาหารเช้าบนเตา induction แล้วเก็บขยะในถังรีไซเคิลในตัวรถทุกอย่าง eco-friendly สุดๆ ผมเห็นภาพครอบครัวคุณหัวเราะร่า ขับต่อไปยังน้ำตกหรือภูเขาโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อเพลิง หรือที่พักโรงแรมแพงๆ Ultra Wander ทำให้การแคมปิ้งกลายเป็นเรื่องง่ายและสนุกสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะมือใหม่หรือโปร แต่แน่นอนครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียในฐานะรีวิวที่ตรงไปตรงมาผมคิดว่าจุดอ่อนของคันนี้คือพื้นที่จำกัด ถ้าคุณไปเป็นกลุ่มใหญ่ หกถึงเจ็ด คนอาจเบียดเสียดอ ถ้าเทียบกับแคมเปอร์ใหญ่แบบเฟียตดูกาโตมันเล็กกว่าแต่ข้อดีคือขับง่ายจอดสะดวกในเมืองและประหยัดกว่าเยอะน้ำหนักตัวรถแค่ พันสี่ร้อย กิโลกรัม ทำให้เร่งแซงดีไม่ลากจูงเหมือนรถยักษ์และราคาอะไหล่ถูกเพราะแพลตฟอร์มเดียวกับ Dacia Jogger ที่ขายดีอยู่แล้ว ถ้าคุณชอบความหรูหราแบบ Mercedes Marco Polo คันนี้อาจไม่เหมาะแต่ถ้าคุณมองหาความคุ้มค่าและอิสระ นี่คือตัวเลือกในฝัน ผมจินตนาการว่าตลาดไทยจะฮิตมากเพราะเรามีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเพียบ แต่รถแคมเปอร์หายากและแพง Ultra Wander อาจช่วยให้คนไทยเข้าถึงการแคมปิ้งมากขึ้น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สรุปแล้วครับ สองพันยี่สิบหก Dacia Ultra Wander คือไอเดียสมมุติที่ผมรักมาก มันผสมความเรียบง่ายของ Dacia เข้ากับความล้ำสมัยสำหรับไลฟ์สไตล์แคมปิ้งสมัยใหม่ ดีไซน์เท่เครื่องไฮบริดประหยัดภายในครบครันเทคโนโลยีฉลาดและราคาเข้าถึงได้ถ้ามันเป็นจริงผมจะเป็นคนแรกที่จองเลย แต่จำไว้นะครับนี่คือ Fictional Content จาก AutoBang Review ไม่ใช่ประกาศจริงจาก Dacia ถ้าคุณมีไอเดียเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกผมได้เลยเราอาจทำวิดีโอพิเศษตามไอเดียคุณก็ได้ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง AutoBang Review นะครับเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆและคอนเซปต์เจ๋งๆต่อไปสำหรับวิดีโอถัดไปอย่าพลาด เราจะพาคุณไปเจาะลึก สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux อี วี Off-Road Beast รถกระบะไฟฟ้าที่ลุยได้ทะลุทุ่ง ลุ้นเลยว่ามันจะเปลี่ยนเกมการขับลุยในไทยยังไง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวนี้แล้วเจอกันครับขอบคุณที่รับชมสวัสดี